สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันยี่สิบเจ็ดสิงหาหกแปดจ้า เป็นจังไดแน่เนาะค่ะพายุเข้าจังใดฝนบ่ตกพี่น้องค่ะ หลังจากมืดยามมื้อเช้ามืดมา ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแดดจังใดมาโพดโพบักโมบักเขียบแท้ ได้ยินข่าวว่าพายุเข้าเด้ค่ะ แต่ว่าทางสาวบ้านนาบ่ตกค่ะ เบิ่งท้องฟ้าโลดพี่น้อง เนาะค่ะ ท้องฟ้านี่ แจ้งจางปางปานนี้มันสิตกบ่ค่ะ มาแล้งคักแท้เนาะค่ะ แต่ได้ยินว่าทางอ่าแม่ฮ่องสอนจะฝนตกน้ำท่วม เอาส่งกำลังใจไปให้เด้อค่ะหม้องตกก็ตกคักคักหม้องบ่ตกก็บ่ตกเลยก็ว่าได้ ค่ะ อันนี้สาวบ้านนาเอาบรรยากาศอยู่เทิงบ้านชั้นสองมาฝากค่ะ เอาบรรยากาศรอบๆมาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ กับท้องฟ้าเนาะค่ะ งามอยู่ดอกพี่น้องจ้ะ คลิปนี้สาวบ้านนาได้ตัวเลขเนาะค่ะ ของผู้ใหญ่ใจดีมาชัวร์เก้าเก้ามาฝากพี่ตอนน้อง ค่ะ เพิ่นฝันว่าเลขออกสามตัวคักๆพะนะ สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะเพิ่นก็อนุญาตเนาะจ้ะ เอาไปฝากพี่ตอนน้องรวยๆไปนำกันพะนะ มันชนกับตัวเลขของสาวบ้านนาสันเดจ้ะที่สาวบ้านนาฝัน ก็เลยได้นำมาหยิบยก มาฝากมาตอน เพิ่นว่าในความฝันเนี่ยเพิ่นถืกพร้อมเด้ค่ะแล้วเพิ่นดีใจคักพร้อมว่าซั่นว่า สาวบ้านนาเลยว่าบ่น่าจะปล่อยเลื่อนผ่าน แต่ว่าหลายคอมเมนต์ก็ว่าเลขดับพะนะ เอาล่ะค่ะพี่น้องดับบ่ดับก็เป็นความฝันเนาะ ก็สิเว้าสู่ฟังแล้วสิเอาอั่นข้อความที่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนามื้อนี้ล่ะจ้ะให้พี่น้องอ่านไปนำกันแล้วก็สิเขียนเลขใส่กระดาษให้ชัดเจน แล้วก็เลขสูตรเพิ่นพร้อมเด้อค่ะถ้าเป็นผู้ใดพลาดก็สิเอามาตุ่มโฮมในคลิปนี้เลยจ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นหรือผู้ใดมีแนวทางอย่าว่าในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ แอด ไอ ดี ได้ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปจ้า แอดมาเว้ามาฝากมาตอนกันได้บ่ว่าจะเป็นความฝัน สูตรหวยคำนวณ ผู้ใดมีสูตรหวยคำนวณแม่นๆแม่นๆหรือฝันแม่นเนาะค่ะแดงจึ้งครึ่งก็อย่าลืมแบ่งปันทางช่องได้จ้า สำหรับชมรมคนรักตัวเลข เอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะไปเบิ่งว่าเพิ่นเอาความฝัน มาเว้าพี่ตอนน้องว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใด ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า เนี่ยค่ะ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนามื้อนี้สดๆร้อนๆเลยจ้ะ มื้อคืนนี่ฝันดีจ้ะว่าซั่นว่า ฝันว่านอนลุ้นเลขอยู่ทางถนนของหมู่บ้าน ค่ะกับหมู่บ้านเก่า ที่รุ่นเดียวที่เรียนอยู่ประถมเพิ่นว่า ฝันว่าเลขออกแล้วเก้าศูนย์ห้าจ้ะ ในความฝันนี่ดีใจลุกขึ้นเต้นดีใจพากันถืกศูนย์ห้าจ้ะว่าซั่น เพิ่นว่ากะบ่รู้เด้อว่าเพิ่นฝันแม่นบ่แม่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่งฝันงวดแรกงวดนี้เพิ่นบ่เคยฝันว่าเลขออก สาวบ้านนาได้บอกเพิ่นไปว่าอุ้ยมักแฮงตัวนี้ถูกใจคักขอเอาไปแบ่งปัน เอฟ ซี นี่เด้อเพิ่นเลยว่าเอาไปแบ่งปันโลดจ้ะสิได้รวยๆไปนำกันว่าซั่นว่า เลขศูนย์ห้านี่มันไปตรงกับเลขความฝันสาวบ้านนาแม่จ้ะแล้วก็ไปตรงกับเลขสูตรเพิ่นนำเด้ สูตรของมาชัวเก่าๆที่เพิ่นปล่อยมามันมีศูนย์ห้าแม่จ้ะ สาวบ้านนาก็เลยบ่เลื่อนผ่านจ้ะเอามาฝากพี่ต้นน้องทันทีทันใด ค่ะเอามาเว้าสู่ฟัง คันมักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ ขัดก็เลื่อนผ่านเดี๋ยวสิเอาตัวเลขเอ่อ ความฝันเพิ่นมาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็เอาสูตรเพิ่นมาแบ่งปันพร้อมงวดว่างานสูตรคำนวณเพิ่นเข้าเด้อค่ะหกห้าห้าหกเต็มๆจ้ะเอาเขียนไว้แล้วล่ะจ้ะนี่ ความฝันของเพิ่นเพิ่นฝันว่าเลขออกแล้วว่าซั่นสามตัวตรงๆคือจับกลุ่มกันเนาะค่ะฟังเลข เขาประกาศว่าเลขออกเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าสาวบ้านนาเลยให้ตัดเหรียญเนาะเพราะเพิ่นบ่ได้ตัดให้ค่ะให้ตัดเหรียญเด้อค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เก้าห้าห้าเก้า ประเด็นคืออยู่ตรงนี้แหละค่ะศูนย์ห้านี่ มันไปชนกับเลขความฝันของสาวบ้านนา จำได้บ่ค่ะที่สาวบ้านนาฝันว่ามีผู้บ่าวมามักให้ผู้เฒ่าถือขันหามาขอ แล้วบอกว่าค่าดอง บ่ให้ต่อบ่ลดบ่ขาดบ่เกินคือ สองแสนห้า สองแสนห้า สาวบ้านนาก็เลยเอาสองห้าศูนย์เนาะ ตัดเลนก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้า มักแฮงพี่น้องชุดนี้ มักแฮงคือศูนย์ห้า บาดที่นั้นไปชนกับเลขสูตรเพิ่นเดี๋ยวเสเบิ่งเด้อค่ะอันนี้เลขความฝันเพิ่น เลขสูตรเพิ่น พี่น้องจ๋า มันมีศูนย์ห้านี่ล่างนี่ แล้วเลขเพิ่นหลักร้อยมีสี่มีห้าหลักหลักสิบมีเก้าแล้วก็หลักหน่วยมีศูนย์ถ้าจะจับวินเอาในนี่ค่ะหลักร้อยนี่มาไว้หลักหน่วยนี่ก็ได้ก็สิเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าอยู่เด้ อันถ้าว่ามันมันออกอยู่ในนี่นะจ้ะ แต่เพิ่นจับให้มันชนกันที่เก้าห้าบนนี่มันมาชนความฝันเพิ่นเก้าห้า แต่ในความฝันเพิ่นฝันว่าเพิ่นถูกศูนย์ห้าหลายเพิ่นดีใจคัก อันนี้สูตรนะสูตรชนกับความฝันเพิ่น น่าลุ้นเด้พี่น้อง จ้ะอันนี้เสเบิ่งอันงวดก่อนพุ่นเข้าจังไดวะติอันนี้สูตรหวยเด้อค่ะเบิ่งพร้อมเขียนให้เบิ่งนำสูตรหวยเพิ่นนี่เข้าห้าหกหกห้าเต็มเต็ม จ้ะ ก็ถือว่าเลขเพิ่นนี่สุดยอดเด้อค่ะมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดี ยังคงเดินดี จ้ะ บ่ให้หลายตัวดอกค่ะเม็ดเดียวบนจังซี่ล่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็สาบนาสิตัดให้เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยสิตัดให้ปานใดนะสาบนาเลยตัดให้แล้วก็ล่างเพิ่นก็เนี่ยค่ะศูนย์ห้ากับหนึ่งห้า ศูนย์ห้าเพิ่นมาฝันนี่ว่าเพิ่นถูกหลาย ในความฝันเนี่ยดีใจเต้นกอดกันว่าซั่น คือถูกหลายจ้ะ บ่แน่เด้อค่ะมาชัวร์เก่าๆผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเป็นคนมักทำบุญคือกันจ้ะเป็นคนบุญก็บ่แน่เด้อค่ะเพิ่นก็อาจจะ อ่ามีเทวดามาบอกเพิ่นก็ได้แม่นบ่ บ่แน่จ้ะการฝันว่าเลขออกนี่ ถูกแล้ว คือจังเซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆเพิ่นฝันว่าเลขออกก็ออกของเพิ่นอีหลีแหมค่ะทั้งบนทั้งล่างเลยงวดว่างหันหกห้ากับหกสาม งวดนี้ก็ลองฟังความฝันของผู้ใหญ่ใจดีมาชัวร์เก้าเก้าเบิ่ง ค่ะเพิ่นฝันแม่นตัวเดียวเม็ดเดียวเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เก้าห้าห้าเก้าสำหรับผู้บ่มีทุนความฝันเพิ่นเด้อจ้ะ แต่ว่าบาดที่นี่ มี เอฟ ซี เม่นมาว่าเป็นเลขดับศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ สาวนาก็เลยใจหนึ่งใจสองเป็นจังไดเนาะคือมาฝันมาตรงกับเลขดับแท้เนาะจักดับมาจากไสค่ะมีคอมเมนต์อยู่เด้ค่ะเพิ่นเม่นมาสาวนาก็เลยบ่บ่รู้ว่าอ่า สิลงทุนหนักหรือลงทุนเบาเพราะว่าบางเทื่อเลขดับอ่าสำนักบางสำนักอ่ะ อ่าอยู่เด้ค่ะเพิ่นก็ดับแม่นแต่ว่า ในเมื่อฝันแล้วนี่แหมค่ะคันบ่เอากันออกมานี่ก็สิเสียใจ เอาละค่ะดับบ่ดับก็สิซื้อละจ้ะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ สิติดไว้อยู่เพราะว่าฝันคักโพดเนาะแล้วก็อ่าผู้ใหญ่ใจดีมาชัวร์เก้าเก้าเพิ่นมาฝันอีกว่าเลขออกนี่ สาวนาก็เลยค่อนข้างมักแฮงมั่นใจพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเอาแบ่งปันกันเด้อค่ะแบ่งปันเป็นแนวทางกันมักก็ค่อยจัดค่ะฝั่งนี้เป็นเลขฝันฝั่งนี้เป็นเลขสูตรหวยคำนวณเพิ่นเด้อค่ะ ก็ตามนี้ค่ะมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังย้ำอยู่ค่ะแนวทางเด้อจ้ะคลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าสวัสดีจ้า